สวัสดีครับ วันนี้มีไก่หนุ่มมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้อายุประมาณ 5 เดือนนะครับ ตัวสีแดงนี้นะครับ ตัวนี้แม่เป็น เยียซิ่งสาเบิร์ดขนมครกนะครับ ส่วนพ่อเนี่ยจะเป็นลูกของ เจ้าทองน้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ พ่อจะเป็นลูกเจ้าทองน้อยนะครับพม่าจอมดับตะวันนะครับ ไก่อายุประมาณ 5 เดือนนะครับ ตัวนี้กระดูกโครงสร้างดีมากครับ น้ำหนัก อยู่ที่ 24 นะครับ ไก่อายุ 5 เดือน 24 ตัวนี้ลอยโตแน่นอนนะครับ ใครอยากได้ ไปชำไว้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เบาๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเบาๆแน่นอนนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ เบอร์แข้ง กระดูกโครงสร้างนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ นี่ครับ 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 สวยครับ กระดูกโครงสร้างดี ชุดนี้มีเบอร์แข้งแน่นอนนะครับ นี่ครับ ใครชอบนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ